สวัสดีค่ะพี่บู้สวัสดีนะคะนักลงทุนทุกท่านสำหรับ OSP นะคะเมื่อวานเนี้ยมี Group Preview ตอนช่วงเย็นนะคะแล้วก็ออกมา
ครับ
Outlook นี่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากเลยเราเราเพราะฉะนั้นเรามีมุมมองเป็นบวกนะคะต่อแนวโน้มกำไรปกติไตรมาสหนึ่งที่จะออกมานะคะเราคาดว่าจะอยู่ที่ แปดร้อยสิบ ล้านบาทนะคะเติบโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็เติบโต สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q เรียกว่าดีที่สุดในรอบ เก้า ไตรมาสที่ผ่านมาเลย
ครับ
หลักๆเนี่ยมาจากธุรกิจต่างประเทศที่โตสูงเซอร์ไพรส์มากคือว่าเมียนมาดีมากนะคะสวนทางกับความกังวลของนักลงทุนที่ต่างที่ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ตัว Market Share ในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ Q on Q นะคะอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ตัว Gross Profit Margin ค่ะเพิ่มขึ้น Year on Year แล้วก็ Q on Q ตรงนี้มาจากต้นทุนวัตถุดิบที่ลดลงจากปีที่แล้วแล้วก็พวกต้นทุนพลังงานที่ลดลงประกอบกับ Cost Efficiency ดีขึ้นนะคะจากที่เขาได้มีการ
ครับ
divest ขายโรงงานอะไรต่างๆออกไปที่เป็น non core business นะคะประกอบกับว่าควบคุมค่าใช้จ่ายได้ค่อนข้างดีนะคะคงที่ในขณะที่รายได้เนี่ยโตสูง แนวโน้มไตรมาสสองนะคะไตรมาสสองเนี่ยเราคาดว่ากำไรปกตินะคะจะเพิ่มขึ้น year on year เนื่องจากว่าปีที่แล้วเป็นฐานต่ำแล้วก็คาดว่าจะทรงตัว Q on Q ในระดับสูงเพราะว่ายังมีอานิสงส์เกี่ยวกับหน้าร้อนอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
คอยหนุนเครื่องดื่มอยู่เพราะฉะนั้นมองว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยจะดีกว่าช่วงครึ่งหลังนะเพราะว่าครึ่งแรกยังเป็นหน้าร้อนพอครึ่งหลังไตรมาสสามมันจะมี low season เข้ามาเกี่ยวข้องและดังนั้นเราคาดกำไรปกติยังคงเอาไว้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย ล้านเติบโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะก็คงคำแนะนำ buy target price อยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทใช้วิธี พี อี สามสิบสาม เท่าค่ะตรงนี้ราคาตรงนี้นะคะยังต่ำกว่าตัว ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ถึงประมาณลบสาม เอส ดี เลยทีเดียวตรงนี้ valuation ค่อนข้างน่าสนใจค่ะ
อ่ะครับ จริงๆเป็นหุ้นที่วันเนี้ยถ้าจะหาไฮไลท์ตัวหนึ่งนะ อันนี้เป็นหุ้นเด่นเลยที่ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยเอ่อทำความเข้าใจนะครับ ก็ หุ้นเนี่ยถูกลดสถานะลงมาเยอะมากนะครับ แล้วจุดที่มันเซอร์ไพรส์ก็คือยอดขายในเมียนมาเนี่ยแหละนะครับ อันเนี้ยเป็น key หลักนะครับ ส่วน Market Share ในประเทศเนี่ยที่เป็นอีก concern หนึ่งของตลาดก็ดูเหมือนว่าฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับ Margin พอ Market Share ฟื้นตัวด้วย Margin มีการปรับตัวนู่นนั่นล่วงหน้าด้วย อันนี้ก็เป็นตัวช่วยอีกด้านหนึ่งนะครับ โค้ชโจจริงๆให้ไอเดียทางเทคนิคในช่วง กลยุทธ์ไปแล้วนะครับ ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้า OSP วันนี้ถ้าหลายท่านอยากสนใจเข้าลงทุนนะครับ ดูแนวรับ สิบเก้าจุดเจ็ด สิบเก้าจุดสาม นะครับ แนวต้าน ยี่สิบจุดเก้า ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ Stop Loss ถ้าหลุด สิบเก้าจุดหนึ่ง ให้ลดสถานะออกไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นมุมมองของ OSP นะครับ Earning Momentum เด่นในไตรมาสหนึ่งเลย สอง เด่นต่อนะครับ สามอ่อนลงนิดนึงนะครับ สี่ ก็ Digital Wallet เข้ามานี่ก็จะเป็นตัวช่วยในแง่ของ Consumer นะครับ OSP เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสรุปสำหรับ OSP นะครับ